เศษขวดแก้วจากเหตุปะทะระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงและกลุ่มคนที่อ้างว่าเป็นเครือข่ายประชาคมสีลมเมื่อคืนวานนี้ถูกกวาดมากองรวมกันกลางถนนพระรามที่ 4 บริเวณสี่แยกศาลาแดงซึ่งกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่ในเหตุการณ์ยืนยันว่าถูกฝั่งตรงข้ามยั่วยุเพื่อหวังให้เกิดความรุนแรงตั้งแต่ช่วงค่ำด้วยการด่าทอขว้างปาขวดแก้วและยิงหนังสติ๊กเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงอย่างต่อเนื่องแต่แกนนำนปช.ก็ได้ย้ำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่ตอบโต้และไม่โมโหเพราะจะทำให้รัฐบาลอ้างเป็นเหตุสลายการชุมนุมพร้อมตั้งข้อสังเกตเรื่องการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย
คนเรา 20,000 กว่าคนเราควบคุมได้แต่คนของฝั่งสีลมมีกลุ่มคนประมาณ 200-300 คน แต่สิ่งที่ผมตั้งข้อสงสัยก็คือคนที่มายิงหนังสติ๊กใส่พวกเราเนี่ยยิงเสร็จแล้ววิ่งผ่านตำรวจไปตำรวจตั้งแถวเป็นร้อยไม่มีปฏิกิริยาอะไรก็แสดงว่าคนเหล่านั้นเป็นพวกเดียวกับตำรวจทหารใช่หรือไม่เมื่อคืนนี้ผมประกาศบอกว่าสื่อมวลชนภาคสนามเป็นสักขีพยานด้วยคนที่ยิงเข้ามา 4-5 คนวิ่งผ่านตำรวจไป5 รอบ 10 รอบตำรวจไม่มีปฏิกิริยานี่คือสิ่งที่เราตั้งคำถามกลับไป
ประมาณ3 ทุ่มกว่าฮะเพราะมันยิงเข้ามามันจะมีทั้งขวดน้ำขวดโซดาขวดอะไรจะปาเข้ามาแล้วยางสติ๊กจะยิงมาตลอดตลอดเลยฮะแล้วจะตกเข้ามาถึงเต็นท์นะฮะจะมีลูกน็อตจะมีหัวน็อตแล้วก็จะมีก้อนหินครับหลายอย่างฮะที่ยิงเข้ามาแต่ฝั่งเรายังไม่ได้ตอบโต้เลยฮะฝั่งเราไม่ได้ตอบโต้เขาก็ยิงเข้ามายิงเข้ามาตำรวจก็ยืนดูฮะก็บางทีมันก็วิ่งเข้าไปหลังตำรวจตำรวจก็ยืนเฉยวิ่งไปหลังตำรวจแล้วมันก็เอาขวดน้ำขวดโซดาวิ่งออกมาแล้วก็มาปาเข้ามาว่า แท็กซี่ที่เข็นพวกไอ้นักท่องเที่ยวฝรั่งพวกอะไรเงี้ยก็ต้องลงจากรถอ่ะปามาโดนรถเงี้ยต้องลงจากรถดึงกันวิ่งข้ามเข้าไปฝั่งโน้นตำรวจก็ยืนดูเฉยนะฮะตำรวจก็ไม่ทำอะไร
ความขัดแย้งทางการเมืองที่ก่อเกิดเป็นความรุนแรงในปัจจุบันนี้ทำให้พื้นที่ใจกลางกรุงเทพมหานครกลายเป็นพื้นที่ที่เรียกว่า No Man Land หรือพื้นที่ว่างระหว่างสองฝ่ายความขัดแย้งไปโดยปริยายนะครับซึ่งจะเห็นได้ชัดเจนจากเหตุการณ์การปะทะระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงกับกลุ่มประชาชนชาวสีลมเมื่อคืนวานนี้ครับ No Man's Land ที่ว่าก็คือพื้นที่บนถนนพระรามที่ 4 บริเวณสี่แยกศาลาแดงแห่งนี้แม้จะยังเปิดการจราจรตามปกติแต่ก็ถือเป็นพื้นที่ว่างจากการกั้นแนวป้องกันระหว่างกลุ่มคนเสื้อแดงกับกลุ่มคนที่ต่อต้านคนเสื้อแดงซึ่งดูเหมือนว่าในเวลานี้จะมีการออกมาแสดงตัวหลายกลุ่มในชื่อต่างกันแต่ชายวัย 63 ปีคนนี้ซึ่งอยู่บนถนนสีลมมาตั้งแต่เกิดยืนยันกับ Voice TV ว่ากลุ่มคนที่มาชุมนุมขับไล่คนเสื้อแดงเมื่อค่ำวานนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นประชาชนชาวสีลมตามที่กล่าวอ้างและเขาเองก็ถูกกลุ่มคนดังกล่าวไล่ให้กลับบ้านเมื่อแสดงความเห็นต่าง
เขาบอกว่าเขาคนสีลมผมบอกคุณอยู่ซอยอะไรถ้าคุณบอกผมมาถูกเพราะผมจะรู้ซอยนี้ทั้งหมด60 กว่าปีเนี่ยผมต้องรู้แน่นอนนะ เขาคืออักแล้วเขาบอกว่าเขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเขาบอกเห็นไหมคุณไม่ใช่คนสีลม นะบอกแล้วถ้าอย่างนั้นเข้าบ้านไปเลยเดี๋ยวจะมีเรื่องนะ เดี๋ยวไม่รับรู้นะเรื่องความปลอดภัยผมบอกเฮ้ยคุณอย่ามาขู่เข็นผม คุณอย่ามาขู่เข็นผมเพราะว่าผมเนี่ย ผมเป็นคนสีลมผมก็จะมายืนดูผมไม่ได้ว่าอะไรคุณนี่ ใช่ไหมเอ้ยอย่างนั้นเสื้อแดงเหรอผมบอก อย่าเอ้ยงี้หมิ่นสถาบันเหรอบอกคุณอย่าเอาสถาบันมาพูด อย่าเลยอย่ามาพูดนะผมไม่เอาแล้วนักศึกษาเขาล้อมอยู่ผมอยู่ผมไม่รู้เขาก็มาถามเขาบอกว่า คุณลุงเขาไม่เกี่ยวนะ อย่ามาพูดถึงเรื่องสถาบันถูกไหมฮะ พอพูดตรงนี้ปุ๊บเขาบอกว่าถ้าไม่เข้าไปเดี๋ยวโดนนะ
ศูนย์เอราวัณรายงานว่ามีผู้บาดเจ็บจากเหตุปะทะถูกนำส่งโรงพยาบาลทั้งหมด 5 ราย แบ่งเป็นที่โรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียน 4 ราย และโรงพยาบาลตำรวจ 1 ราย โดยทั้งหมดยังไม่ได้สติ จากเหตุปะทะเมื่อคืนวานนี้ทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงจัดกำลังคอยรักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างเข้มงวดมากขึ้น ทั้งการส่องกล้องตรวจดูความเคลื่อนไหวภายในถนนสีลมเป็นระยะ การนำตาข่ายสีฟ้ามาขึงเพิ่มเติมเพื่อป้องกันการขว้างปาสิ่งของจากฝั่งตรงข้าม และการนำน้ำปลาผสมพริกป่นและน้ำปลาร้ามาวางไว้หลังแนวป้องกันเพื่อใช้ในการตอบโต้หากเกิดเหตุปะทะรอบใหม่ ขณะที่ฝั่งถนนสีลมก็ยังคงมีการวางกำลังของเจ้าหน้าที่อย่างหนาแน่น ส่วนกลุ่มคนเสื้อหลากสีก็ยังคงเคลื่อนไหวด้วยการปราศัยบนรถติดตั้งเครื่องขยายเสียงแจกธงชาติและชูป้ายคัดค้านการยุบสภาในช่วงบ่ายของทุกวันเช่นเดิม